33 ปีที่แล้วนะ ไปที่ประเทศอิตาลี มีคนไปด้วยกันเขาบอกว่า ถ้ามาอิตาลีนี่ พาสปอร์ตจะต้องคล้องคอ และใส่ในกระเป๋าข้างใน ผมถามว่าทำไม เพราะว่าตอนนั้นนี่ยุโรปกำลังแตกแยกกัน หลังจาก มีประเทศเกิดใหม่ขึ้นมานะครับยุคคอมมิวนิสต์ เขาบอกว่าโจรขโมยเยอะมาก อันนั้นคือบ้านเขาเมื่อ33 ปี แต่มองมาบ้านเราครับ 4-5 วันนี่ผมเปิดคลิปเห็นฝรั่ง เขาก็พูดไทยได้ เขาบอกว่าประเทศไทยนี่น่ารักมาก ก็มีคนถามว่าน่ารักยังไง เขาบอกว่า เอาโทรศัพท์เนี่ยไปชาร์จแบต ในสนามบิน แล้วก็เดินเข้าห้องน้ำ กลับออกมาโทรศัพท์ยังเหมือนเดิม ถ้าเป็นประเทศอังกฤษ เขาบอกว่า แค่คิดก็หายแล้วโทรศัพท์นะ คำพูดคำนี้จึงจะบอกว่า ถ้าบ้านเราเมืองเราเนี่ยนะครับ ประชากรเต็มไปด้วยผู้ร้ายเต็มไปด้วยขโมย เต็มไปด้วยนักการเมืองปีศาจ ใครเขาจะมาล่ะครับ ใครจะยอมให้ลูกชายลูกสาวเข้ามาล่ะไม่มีหรอก เพราะฉะนั้นที่เราดำรงอยู่ตรงนี้ มีคนมาเยี่ยมเราเยือนเราปีละ30 ล้าน35 ล้าน40 ล้านนี่ เพราะอะไรครับเพราะพี่น้องประชาชนคนไทยเป็นคนรักบ้านรักเมืองรักศาสนามีศีลมีธรรม จริงไหม อ้าวตบมือให้เจ้าของ ผู้กับพูด ถ้าเราได้รัฐบาลที่มีศีลมีธรรมนะ ภาษาอะไรกับคนมา40 ล้าน ประเทศจีนประเทศเดียวก็ปาเข้าไป100 ล้านเราบ้างมาเที่ยวนะ เดี๋ยวนี้ผู้นำเขาไม่กล้าบอกลูกบ้านเขามาเที่ยว เพราะรัฐบาลประเทศไทยมันเป็นรัฐบาลปีศาจ หรือใครจะเถียง วันนี้ เห็นภาพ รัฐมนตรีเดินเป็นแถว แล้วก็มีนายกรัฐมนตรีร้อยวันพันปีไม่เคยกราบพระพุทธรูปไม่เคยเข้าวัด ไม่เคยตื่นเช้ามาและตักบาตร วันนี้เข้าวัด ด้วยเหตุจำเป็น ท่านนายกรัฐมนตรีอินเดียมา ท่านก็นับถือศีลนับถือธรรมท่านก็ไปเยี่ยมวัดต่างๆรัฐมนตรีก็เดินตามก้นท่าน ผมจะบอกว่าไอ้เดินตามก้น รัฐมนตรีต่างประเทศรัฐมนตรีนายกของ ประเทศอินเดียน่ะ ตัวเองน่ะสำนึกบ้างไหม ถือศีลห้าบ้างหรือเปล่าตัวนายกน่ะ ผมว่าท่านนายกอินเดียน่าจะมีนัยยะสำคัญนะครับ ท่านเข้าไปนะเพื่อให้รัฐมนตรีที่เดินตามท่านที่เป็นคนไทยนะ ได้สำนึกบ้าง อันนี้ตัวเองจะประกาศ เอาไอเวจีครบวงจร ในขณะที่ไปเดินไปกราบพระมันสวนทางกันนะครับ แล้ววันนี้ก็สั่งลูกน้องนะออกมาเห่าออกมาหอน ออกมาหอนออกมาเห่า บางคนก็เป็นครูบาอาจารย์ผมด้วย สมัยก่อนเป็นอธิการรามคำแหง วันนี้ เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายก ไม่เหลือความเป็นอาจารย์แม้แต่นิดเดียว หรือมันเป็นเพราะเก้าอี้สำนักนายกเนี่ยมันขี้เหร่หรือยังไง อุ้งอิงออกเมื่อไหร่นี่ จะนิมนต์ท่านจันทร์ไปปัดรังควานให้สักหน่อยหนึ่ง แล้วมันเร็วจริงๆ หลายคนนะสมัยก่อนเป็นดาวสภาฝ่ายค้าน เอ่ยชื่อก็ได้ เขาเรียกผมว่าพ่อ เพราะพ่อเขากับผมเป็นเพื่อนกัน ไอ้อย่างสสน้ำอย่างนี้ เขาถือว่าเป็นสสน้ำดีของพรรคเพื่อไทย แต่กฎหมายบ้าๆเข้ามา ไอ้ความเป็นสสหายไปหมดเลย ไอ้เดินตามก้นลูกชายบรรหารเลย ไอ้ลูกชายบรรหารนี่ใครๆก็บอกว่าพูดจาเข้าท่าเข้าที น่าจะไปเป็น เลขา UN บางคนว่า ที่ไหนได้ โผล่หน้าออกมา ถ้านายใหญ่รอดเราก็รอด โอ้ยท่านบรรหารท่านยังอยู่คงกั้นใจตายรอบสองเลยสิ ผมละอายท่านคนสุพรรณน่ะ ถ้านายใหญ่รอด พวกเราก็รอด แสดงว่าจิตวิญญาณของพวกรัฐมนตรีทั้งหลายเนี่ยไม่เคยมี อะไรในหัวใจเลยนะท่านประชาชนนะ แต่ก่อนเราถูกหลอกจำได้ไหม อุ้งอิงบอกว่าชาวประมงที่อยู่ระนอง ถูกจับไปขึ้นศาล4 คนน่ะ เดี๋ยวรัฐบาลจะช่วย เอาเข้าจริงมันไม่ใช่ คนที่ช่วยคือใครท่านพี่น้องทราบไหมครับ ไทยกรพลสุวรรณ กับนายสุรทินพิจารณ์หัวหน้าพรรค ประชาธิปไตยใหม่ ไทยกรกับ สุรทินไปหาลุงป้อม พอไปหาลุงป้อมลุงป้อมก็จับโทรศัพท์โทรหามินออกไลน์ปรากฏว่ามินออกไลน์น่ะเปลี่ยนเบอร์ พอเปลี่ยนเบอร์ก็สุรทินก็เลยบอกว่า เอาเบอร์ของเจ้ายอดศึกไหม เอา ก็ฮัลโหลเจ้ายอดศึกถ้าเป็นคนไทยพูดภาษาไทยได้ ไทยใหญ่ มีบ้านอยู่เชียงใหม่ ลุงป้อมบอกว่า เจ้ายอดศึกช่วยหน่อย นี่ไทยกรพลสุวรรณกับ หัวหน้าสุรทินเนี่ยมาให้ ผมช่วยแต่ผมทำเบอร์ของมินออนไลน์หาย เจ้าไทยใหญ่ช่วยหน่อยสิคนไทย4 คนน่ะติดคุกอยู่ในพม่าน่ะ เจ้ายอดศึกบอกว่าโอ๊ยทำไมไม่บอก มันตั้งนานโขแล้วนี่ แป๊บเดียวครับไม่กี่วันได้ออก เอาตบมือให้ลุงป้อมหน่อย แสดงว่าครม.ปีศาจมันโกหกใช่ไหม มันโกหกใครก็โกหกพวกเรานี่แหละ ก็มันพูดเราแถลงข่าวไปด้วย ตกลงเป็นนายกทำอะไรเป็นบ้างอุ๊งอิ๊ง มีเรื่องหนึ่ง พี่น้องจำได้นะ ที่มี คนเอา RPG มายิงวัดพระแก้ว ตอนนั้นพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง จับ ตำรวจด้วยกันน่ะ ต่อมาปรากฏว่า ใครนะนามสกุลเพ็งดิตนะ ธาริศเพ็งดิต มีคำสั่งไล่ออกจากราชการ ตอนนั้นธาริศนั่งใหญ่มาเริ่มเทิมเป็นอธิบดี DSI แล้วต่อไปต่อมา ธาริศเปลี่ยนสี ปรากฏว่า ตั้งตำรวจคนนั้น กลับมาเป็นตำรวจเหมือนเดิมแล้วก็สั่งไม่ฟ้อง สุดท้ายวันนี้อะไรเกิดขึ้นครับ ไอ้นายกตัวดี รัฐบาลปีศาจ โดยลูกสาวทักษิณมันไม่รู้เรื่องอะไรหรอก ปรากฏว่า มีคำสั่งแต่งตั้งให้ตำรวจที่ถูกไล่ออกเพราะคดี เป็นผู้สั่งการให้ยิงวัดพระแก้ว ตั้งเป็น ผู้การจังหวัดกาฬสินธุ์ บ้านอาจารย์ รัตนาพรแก้วสนิท นี่คือผลงานของอุ๊งอิ๊ง เร็วไหม คือเป็นคดีอื่นผมไม่ติดใจหรอก ไอ้คดีสั่งยิงวัดพระแก้วนี่มันยังมีหน้าเป็นตำรวจอยู่ผมว่ามันบ้าแล้ว ในขณะที่ คอห้อยพระนะ แต่ต้องคดียิงวัดพระแก้ว เอ้าวกมาเรื่อง 10% พี่น้องหลับตา ตามผมนะ ถ้าเรือคลองเตยนะ เวลาเขาสร้างเขาไม่ได้สร้างชั้นเดียวนะครับเขาสร้างชั้นใต้ดินด้วย แล้วก็บนดินด้วยบนฟ้าด้วย ใต้ดินถ้าเป็นยุโรปมันก็จะเป็นบ่อนคาสิโน3 ชั้น 4 ชั้นน่ะ ชั้นธรรมดามันเป็นอะไรครับก็เป็นห้างสรรพสินค้า 2-3 ชั้น ชั้นบนก็เป็นโรงแรม คำว่า 10% ของนางอุ๊งอิ๊งน่ะ ผมว่าเธอก็พูดไปอย่างนั้นผมรู้เรื่องหรอก แต่ผมถามพี่น้องว่า ถ้าเรามีไร่อ้อย สัก1,000 ไร่ ถ้าเราจุดมันสักงานหนึ่งน่ะ1,000 ไร่จะเหลือไหม ไม่เหลือครับมันไม่บ้านอื่นอีก อยากจะฝากอุ๊งอิ๊งว่ากรุณาไปดูหน่อยสิ ย้ายก้นไปดูหมาเก๊าหน่อยสิ ว่า Entertainment Complex ที่หมาเก๊าน่ะ มันยิ่งกว่านรก พูดกับพูดนรกผมก็ไม่เคยเห็นหรอก มันยิ่งกว่านรกเลยนะครับ ถ้าเป็นเมืองฝรั่ง ชั้นใต้ดินเป็นที่เล่นการพนัน ข้างบน เป็นที่ ขายของ แล้วก็มีเด็กหนุ่มเด็กสาวผู้ชายผู้หญิง เล่ขายตัว ตกลงราคากันได้คือนอนข้างบนโรงแรม อุ๊งอิ๊งอยากให้เป็นอย่างนั้นเหรอครับ อยากจะเปลี่ยนสถานะนายกเป็นแม่เล้าเหรอ เอาถ้าไม่จริงเนี่ยคุณหญิงอ้อพาลูกไปด้วย ไม่ต้องไปถึงอิตาลีหรอกครับ เอาแค่นี้แหละ เอาแค่หมาเก๊านี่ ที่น่าอเนจอนาถพี่น้อง ตีตัวเข้าไป ห้องบางห้องนะ ตีตัวเข้าไปดูคนผสมพันธุ์กันนะ อันนี้นายสมบูรณ์พูด คุณอยากให้เป็นอย่างนั้นเหรออุ๊งอิ๊ง หรือว่าทักษิณชอบอย่างนั้น แล้วมาวันนี้งงนะทั่วโลกกำลังงงอยู่นะครับ ประตูปรากฏว่า มีทักษิณนั่งโต๊ะ นั่งเก้าอี้ฝั่งซ้าย ด้านหลังเป็นธงไตรรงค์ อีกฝั่งขวาก็เป็นอาคันตุกะ นายกรัฐมนตรีอินเดีย ด้านหลังก็เป็นธงของอินเดีย ถาม ทักษิณไปนั่งอยู่ตรงนั้นในฐานะอะไร คุณเป็นนายกตั้งแต่เมื่อไหร่ อุ๊งอิ๊งก็ น่าจะดูอาการออกเอ๊ะอาการแบบนี้พ่อเราน่าจะเป็นบ้าไปแล้ว จับพ่อไปเข้าโรงพยาบาลบ้างสิ ไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาก็ได้โรงพยาบาลจุฬาก็ได้เอา ว่าพ่อเราเป็นบ้าหรือเปล่า คือวันนี้บ้านเรางงแล้วนะ ถ้าพี่น้องเป็นผู้นำต่างประเทศ เวลาจะโทรศัพท์ไปเมืองไทยนี่จะโทรศัพท์หาใคร ระหว่างพ่อกับลูก งงเหรอครับ น่างงน่ากลัวมาก พอพูดวันนี้นายทรัมป์ เขาประกาศเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าจะเก็บภาษีประเทศไทย 36% นายกไทยกำลังปะเต๋อเปเต๋จะตั้งกรรมการตั้งไปหาพระแสงอะไร ประเทศเวียดนามเขาวิ่งเจ้นตั้งแต่วันแรกเลย ว่าจะไปเก็บเขาเลยเพราะเป็นประเทศที่กำลังพัฒนา ประเทศไทย ปล่อยให้เขาประกาศเรียบร้อยค่อยคานไปหาเขา มีนายกแบบนี้มีไว้ทำไมล่ะครับ นายกบ้าๆ แต่โชคดีคนเป็นประชาชนเป็นคนดี พี่น้องว่าถูกใจแต่มีสสปีศาจบางตัวนะ มันบอกว่าพวกเรานี่รับจ้าง ไอ้พวกขึ้นเวทีปราศัยก็รับจ้าง ผมก็ไปยืนรอรับตังค์อยู่เหมือนกัน แล้วมันพูดคำเดียวมันบอกว่า ไอ้คนพูดนี่ สมัยก่อนมันเล่นหนังเรียกอะไรนะจากวงๆน่ะ ไอ้เด็ดผีน่ะ เด็ดผีได้เด็ดพี่น่ะ บ้านอยู่ปากใต้ ตัวเองเป็นสส พอไปถึงก็กลาง ให้ผู้กำกับเอารถมารับ ตอนขากลับเครื่องบินมันจะไม่รอขับเร็วๆหน่อย พลขับเขาก็เหนื่อยทั้งวัน รถตกคูน้ำนะครับ ตำรวจต้องเรียกอะไรเงินกันซ่อมรถตำรวจ ไอ้สสพรรคเพื่อไทยไม่เสียสักบาทเดียว ความจริงมันน่าจะคอหักตายแต่วันนั้น มาวันนี้มันบอกว่าใครก็ตามที่คัดค้านบ่อนคาสิโน คือพวกมีวัตถุประสงค์จ้องล้มรัฐบาล เอาไปทำแม่รัฐบาลแบบนี้ ใช่ไหมล่ะ ไอ้แม่เรานี่เข้าวัดเข้าวา พูดไปก็น่าอายนะครับประเทศไทยเสียโอกาสด้วย เป็นประเทศที่เสียโอกาสมากที่สุดในโลก ไปไหนมาไหนก็ไม่มีใครอยากคบค้าสมาคม แต่มันยังโชคดีที่มีพวกเราใช่ไหม มันก็มีความโชคดีอยู่ เอ้าส่วนตัวนิดหนึ่ง มีพี่น้องที่เป็นสวรุ่นผมนะ ก็มีคุณพี่มาดิรัตน์แก้วกา อาจารย์เจียมศักดิ์ปิ่นทอง พลตำรวจเอก อะไรนะ ที่เป็นอธิบดีกรมตำรวจนะพ่อผู้ว่าแบงค์ชาตินะชื่ออะไรนะท่านปทินสติประภพ แล้วก็ท่านพลตรีมนูญจิตรูปขจร เอาเป็นต้นกันแล้วกัน เขียนหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีถึง ประธานสภา ว่า นโยบายเอาคาสิโนถูกกฎหมายนี่เป็นนโยบายที่ผิดพลาดเป็นนโยบายที่ผานชาติเป็นนโยบายที่ทำร้ายประเทศ เอาตบมือให้สวเหล่านั้นหน่อย และทีนี้มีสิ่งหนึ่งที่ เรื่องนี้พี่น้องไม่เคยได้ยินหรอก บ้านเรามีสภาวัฒนธรรมแห่งชาติ แต่ละจังหวัดก็จะมีสภาวัฒนธรรม พี่น้องเหล่านี้จะเป็นคน มีจิตใจเป็นการกุศล สภานี้ไม่มีการ ซื้อเสียง และวันนี้สภาเหล่านี้ลงมติเรียบร้อยแล้วครับ จะมาร่วมกับพวกเราวันที่ 9 โดยไปบอกบุญประธานสภาว่าอย่าเอาเข้า แต่ตอนนี้พี่น้องจะถามว่าแล้วมันเอาเข้าหรือยัง มันเอาเข้าแล้ว ผ่านครม.แล้ว เอาเข้าแล้ว แล้วตอนเอาเข้าพี่น้องก็จะปวดใจ มีรัฐมนตรีคนหนึ่ง ซึ่งเดิมทีเป็นรัฐมนตรี กระทรวงสาธารณสุข เราก็คิดว่าน่าจะเป็นคนเข้าท่านะ คนคนนั้นก็คือหมอชลน่าน โอ้ยหมอเอ้ย ลุกขึ้นมา ประธานสภาก็ถามว่า ญัตติด่วน มันมีสองเรื่อง เรื่องหนึ่ง เรื่องช่วยเหลือคนเจ็บล้มตาย จากตึกถล่ม แผ่นดินไหว กับ Entertainment Complex เป็นหมอทั้งทีถามประธานว่า ให้ที่ประชุมโหวตเสียงเลยครับท่านประธาน ผมผิดหวังกับหมอชลน่านมาก แต่ก่อนผมคิดว่าในพรรคเพื่อไทยมันก็น่าจะมีสสเข้าท่าสักคน ที่ไหนได้พอกัน ครั้งต่อไปใครเรียกพรรคเพื่อไทยก็ ไม่ต้องพูดถึงแล้ว นอกจากนั้นวันนี้โผล่แล้วนะไอ้พรรคภูมิใจไทยนะ โอ้ยเห็นด้วยกับทักษิณทันทีเลย ไอ้เนวินมาด้วย ไอ้เนวินเสียหนูแสดงออกชัดเจนเลย เพราะฉะนั้นพี่น้อง ภารกิจบนบ่าก็หนีไม่พ้นบ่าเราอะ จะไปพึ่งสสพึ่งสวพึ่งไม่ได้หรอก ส่วนสวตอนนี้ ก็กลายเป็น ไปสังกัดคอกแล้ว คอกสีน้ำเงิน สวก็ไม่จะโทษเขาก็ไม่ได้ เพราะพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ทั้งฟังอยู่ในทีวีทั้งฟังอยู่ข้างนอก และฟังอยู่ที่นี่ พวกเราต่างก็ไม่ได้เรียกเขาใช่ไหม ผลสุดท้ายเขาคัดกันมาเองเรียกกันมาเอง สรุปแล้วก็คือณวันนี้ก็ต้องพึ่งขาตัวเอง หลายคนถามว่าจะเดินไหวไหมล่ะ จากนี้ไปสภา ทำไมจะไม่ไหวใช่ไหม ไปมาหลายครั้งแล้วใช่ไหม แต่ตอนขากลับ โอ้ยเหนื่อยมากสมบูรณ์ ถ้าเหนื่อยก็จะพาไปนอนบ้านทักษิณดีไหม เอาพูดจริงๆก็อยากไปเหมือนกันนะ ตั้งแต่ชุมนุมมาไม่เคยไปเยี่ยมบ้านนายกเลย ไหนๆก็ เฉลิมฉลอง Entertainment Complex ก็ไปบ้านนายกสักหน่อยดีไหมล่ะ เอาส้มตำไปด้วย ทักษิณจะได้วิ่งจูดมาหาเสียง พี่น้องครั้งหนึ่งจำได้ไหม ตอนทักษิณเป็นนายกใหม่ๆมีพี่น้องทั่วทุกภาค มาเรียกร้อง ความเป็นธรรมจากทักษิณ บางคนก็ไม่มีที่นาบางคนก็น้ำท่วมนา บางคนก็ติดหนี้ ทักษิณนี่ร้ายมากเลยนะ เดินลงจากรถเดินติ้ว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  พี่น้องกำลังจะกินข้าวเที่ยงพอดีเอาเสื่อปูอย่างดีแล้วก็มีส้มตำเป็นหลักใช่ไหมล่ะคนอีสานบ้านผมน่ะ ทักษิณมาถึงไม่สนใจเลยนะนั่งเลย จับข้าวเหนียว คุยกลับไป ป่นปลา กลับไปส้มตำ โอ้ยพี่น้องอีสานบอกว่าทักษิณนี่มันดีหลาย ถามว่าดีอย่างละป่า โอ้ยเราผู้ถือโตได้สมบูรณ์ นั่งคัตบัตรกินตับกหุ่งกับเฮ้าไหม ทักษิณก็เลยดีตั้งแต่วันนั้นแหละ จนปัจจุบันคุณป้าก็ตายจากโลกนี้ไปแล้วยังไม่ได้ที่นาน้ำท่วมนาคืนเลย ที่พูดตรงนี้เป็นบทเรียน อย่าไปเชื่อใครง่ายๆ อย่าไปเชื่อใครง่ายๆ ไอ้นักการเมืองที่พูดก็พูดเถอะ ถ้าผมเป็นเสกคาถาได้นะ ถ้าบอกว่าถ้าเสกคาถาได้นี่ ผมจะอ้อนวอนเทวดานะ ถ้าจะทำฟ้าผ่าก็ทำฟ้าผ่าใส่กระทรวงเถอะ กับทำเนียบ กับสภา มันมีแต่ขี้โกง โกงกันทั้งนั้นแหละ วันที่9ไปดูสภานะ ภูหินด้านนอกนะ เราเข้าไปได้ ธรรมดามันจะเป็น60 เซนคูณ60 เซนอย่างสวยเลย ไปดูมันปูสิ ก้อนใหญ่บ้างก้อนเล็กบ้าง ราคา 12,000 กว่าล้านนะครับ ภาษีของเรานั้นอ่ะ วันที่9เราไปมันไม่ให้เขาเรามันไม่ให้พวกเราเข้าไปหรอก ทั้งที่ตำรวจก็ไปกินภาษีเราใช่ไหม ห้องน้ำของเงินเราใช่ไหมสสก็เราเรียกมาใช่ไหม แต่พวกเราไม่ได้เงินจากเขาหรอก เพราะสสส่วนใหญ่300จ้างเรามาฟังเนี่ย200เพราะฉะนั้นเดินเตะๆอยู่สังเกตดูนะว่าเอ๊ะที่สมบูรณ์ว่า ถนน ปูหินอ่อนอย่างดีรอบสภามันเป็นยังไงเดินไปดูเถอะครับ เราจะได้เห็นว่าโอ๊ย มันทำแบบ ไม่น่าจะเป็นคนน่ะ กินทุกอย่างที่หัวหน้า ถ้าฝนตก บังเอิญช่วงนี้ฝนไม่ตก ถ้าฝนตกพี่น้องจะได้ไปเห็น สายน้ำนะครับ สภาราคา 12,000 ล้านนี่จะมีน้ำตกด้วย ผมละภาวนา อย่าให้มีไฟฟ้าลัดวงจร ผมกลัวพนักงานทำความสะอาดจะถูกไฟฟ้าช็อต แต่ถ้าช็อตสสก็ช่างหัวมันเถอะ อ้าวพูดไปพูดมาก็เวลาหมด แต่เราให้ใครมายกป้ายไม่มีใครมา มองซ้ายมองขวาก็เห็นข้างหน้ามีนาฬิกา อีกนิดเดียว อ้อเกือบลืม ในหลวงของเรา ตรัสเมื่อวันที่1 เมษายน เป็นวันราชการ พี่น้องราชการมีสองอย่างนะ หนึ่งราชการทั่วๆไป สองราชการการเมือง อย่างนายกอย่างรัฐมนตรี เขาเรียกว่าข้าราชการการเมือง ในหลวงบอกว่า ข้าราชการทุกฝ่ายทุกระดับ ไม่ว่าจะทำการใด จึงต้องคิดให้ดี ให้รอบด้าน โดยคำนึงถึงผลที่จะเกิด ทั้งในระยะสั้น และ ระยะยาว พระองค์ตรัสไว้ให้ข้าราชการพึงปฏิบัติ วันที่ 1 เมษายน 2500 เท่าไหร่นะตอนนี้ 68 ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ